สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดี ท่านผู้ชมครับ วันนี้วันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ บ่าวเฒ่าผ้า เอฟ ซี แฟนคลับทั้งช่องบ่าวเฒ่านำโชคนะครับผม วันนี้นะครับเดินทางมาหาพ่อเมืองลาวนะครับผม โค้งสุดท้าย นะครับ ไม่พ่อเน้นให้พ่อย่ำให้นะครับ พ่อเพิ่นก็อยู่วัดนี่แหละท่านผู้ชมอยู่วัดป่า นะครับพ่อเพิ่นก็ทำความสะอาด นะครับหดน้ำต้นหมอกต้นไม้ อยู่ในวัดนะเป็นพ่อออกคำอยู่นี่แหละท่านผู้ชม เอ่อจะพาถามพ่อเพิ่นว่าฝันยำบ่ นะครับมาหาพ่อเพิ่นตั้งแต่ต้องงวดแหละครับผม เอ่อมีงวด ฝันแม่นนะครับงวดบ่แม่นก็มีท่านผู้ชม อู้สะอ่อนดอกหมกม่วงนะครับ ฝนบ่ตกห่ำท่านผู้ชมนะครับแต่ว่าดอกหมกม่วงอู้นะครับไปทางใดกะออกดอกเต็มต้น นะครับพุ่นละพ่อเพิ่นก็อยู่พุ่นละ อ่ามาพอดี ช่วงกำลังจะค่ำ ช่วงบ่ายๆพ่อเพิ่นกะ หดน้ำต้นไม้หดน้ำนั่นหดน้ำนี่นะครับแล้วก็ปัด ท่านผู้ชม ปัดใบไม้นะครับช่วงนี้ใบไม้ร่นไหล นะครับ <laughs> บ่ฮ้อนบ่พ่อ <coughs> บ่ฮ้อนบ่ครับ <laughs> อันนี้ก็เป็นห้องน้ำนะครับผมตั้งแต่ปี ที่ผ่านมาปะครับเป็นจังไดนะครับกับบ่าวเฒ่าพร้อมกับ เอฟ ซี นะครับก็สร้างถวาย นะครับสร้างถวายวัดป่านะครับท่านผู้ชม นี่ครับสาธุบุญเป็นบุญเป็นกุศล ตะกี้บ่าวเฒ่ามาใหม่ๆนะครับก็มีแต่ห้องน้ำ นะครับห้องน้ำ ห้องน้ำห้องน้ำเก่านะครับ บ่าวเฒ่ามาแล้วไปเข้าห้องน้ำเป็นความรู้สึก จัง รู้สึกอยากจะสร้างไหมครับท่านผู้ชม นะครับที่มาที่มาที่แรก นี่ครับก็ได้สร้างถวาย นะครับสาธุบุญกับ เอฟ ซี แฟนคลับทั้งช่องทุกท่านนะครับผมให้บุญกุศลหนุนนำ นะครับได้สองห้องท่านผู้ชม นะครับก็เหลือแต่ อันนี้โรงครัวของครูบานะครับผม ก็ได้แต่หลังคาครูบาเพิ่นได้หลังคาไว้แล้ว นะครับก็มีผู้เพิ่นอ่าเฮ็ดบุญนะอิฐบล็อกมาแล้วท่านผู้ชม ฝันย้ำมาพ่อมาทั้งพี่พ่อ มาทั้งพี่พ่อ จังไหนแม่เพิ่นได้มาขอนี่อีกบ่ ขอแม่ไอ้แม่ตะเคียนบ่อยู่นี่ครับผม จะหดน้ำต่อบ่พ่อ แล้วแล้ว
หดมาแต่พูด
พ่อเพิ่นก็หดน้ำแน่ก็เอาน้ำ
หดต้นลำไยใส่หดน้ำปุ๋ย
บ่พ่อ
น้ำมาแต่ทั้งผุนละ
เอาพ่อมาทั้งพี่พ่อมาพักมาเข่าห่มเข่าห่ม เออ มาถามเป็นยังไงใกล้มือมาแล้ว
<laughs> ฝันเห็นแต่คนตายสองคืนซ้อนแล้ว
อ่ะพี่พ่อมานั่งอยู่พี่ก็ได้ เออ
เห็นหมู่บ้านนี่
เออ
ปวดเงาแขนกันอีกล้นอีกคือเก่า <laughs> อย่าพอมืดโอ้ยจุกบังกระดอได้แล้วว่ะ
เออ เออ เป็นไงปูไอ้ ไอ้ครูบามืดเพิ่นฝันบ่
มันฝันอยู่บ่ได้ตัวเดียวมันมา จานนะพ่อ
เอาที่ที่พ่อฝันตองวดพ่อฝันมาจังไดกับพ่อ
ฝันว่าผู้เฒ่ามาบอกว่า
เออ
เตะตะตองวัดพุ่นบ่
เออที่พ่อให้ตองวดนะ
ไอ้ฝันว่าผู้เฒ่ามาบอกว่า
เออ
รางวัลน่ะมันอยู่ได้สี่เก้าสี่เด้อท่าน
โอ้
เมื่อวันพลาดกับบ่ฝัน
บ่ฝันเออ
บ่
อืม
ว่าบ่ฝันฝันได้ตีเด็กน้อยทางเขาวัดป่า
เออ
มันดื้อหลายมาลักเอาของพ่อ
อืม
พ่อ เหยียบทั้งนี้มันบ่บ่เก็บมันว่า
อ่าแล้วคือว่าพ่อฝันยังจะว่าพ่อพ่อฝันอันใดเห็นแต่คน
เห็นแต่คนตาย
เออ
นี่แหละมาฝันเมื่อวานกับมื้อนี่เมื่อคืนนี่
อ่า เออฝันเมื่อคืน
เมื่อคืนนี่
ฝันว่าจังใดก็พ่อ
ฝันเห็นในน้อง ใต้หลาแม่นั่น
อืม
ที่เราเสียแล้วนั่นอยู่เซกา
อืม อืม
เราคืนมาหามาฝันมาพิษกับหมู
อืม
ที่ตกน้ำตายอยู่นี่แม่
เออ
มาว่าละให้กันด่ากันเพ่งเพ่งอยู่เอาเจ้าของพิษกันอย่างอยู่นี่สนอก
อืม อ่า ฝันเห็นคนที่ตายไปแล้วคนที่เสียชีวิตไปแล้วกลับมา
แม่น กลับมา
น้องแม่
น้องแม่แล้วก็เฒ่าพ่อพร้อม
ฝันเห็น เออฝันเห็นเถ่าพ่อพร้อม
เฒ่าพ่อพร้อมเมื่อวานให้ให้เฒ่าแม่
เออ เออ เออ
เจ้าละบ่ซอยลูกซอยเต้าเนาะเจ้าละนั่งยิ้มเปื่อยๆซื่อๆอยู่ซั่นนี่
เออ
<laughs> เมื่อวาน
อืม
มาเมื่อคืนฝันเห็นน้อง
อ่า
น้องชายหลาแม่บัดนี้
อืม
มันมาอย่างบน
เป็นมหาครูบา
เออมันมามนบ่หรือยัง
อืม ครับอืม
เท่านั้นแหละ
ฝันอยู่ที่พ่อ
นอนก็บ่หลับ
อืม ที่พ่อฝันตองว่าเอ้าพ่อ เลขกับตัวเก่าตัวนี่
ตัวเก่านั่นแหละ
เออ คันเห็นเห็นคนที่เพิ่นตายเสียชีวิตไปแล้ว
มันมันสิแต่เก่าพ่อนั่น
ผู้เฒ่าเป็นน้องไส้แม่
น้องชายแม่มันเคยเป็นหาศูนย์
เออ อืม
หาศูนย์ศูนย์หาหาศูนย์ศูนย์หาท่าน
อืม เอาคือว่าเป็นหาศูนย์ศูนย์หาพ่อ
เราตายเลยเด้
อ่า
เรากลับมา
อืม
<laughs> มันเคยออกจังสันเด้
อ่า จังไดคือว่าหาศูนย์
ขั้นไปหนึ่ง ขั้นฝันเห็นว่าเท่านั้นจังมีมีเก้ามีศูนย์
อืม
ฝันเห็นว่าพ่อยังไงสิมีหาศูนย์
อืม
อืม
รถ
ค่ะ
ฝันเห็นถ้าพ่อ
จับแมนจับจุดเราได้อยู่
ฝันเห็นว่าถ้าพ่อ ที่เพิ่นตายเสียชีวิตไปแล้วเพิ่นขึ้นมา
คืนมา
แล้วก็น้องไส้หลายแม่
ก็ตายแล้วก็คืนมา
ก็ขึ้นมา
ตู้หาที่ตกน้ำตายทางลัดไปบันแดงก็คืนมาพิษกันกับน้องชายหลาแม่นั่น
เออ เออ อื
กับน้าเบานั่น
ม
เอาทุกเจ้าละมาให้กันนี่อย่างอยู่นี่สนอก
อ่า เออ
ให้หันข้างใส่พ่อ
อ่า
คนตายบ่สู้หนา
ไอ้ที่พ่อฝันตองวดอ่ะฝันเห็นผู้เฒ่า
ผู้เฒ่า
ที่เพิ่นที่เพิ่นตายไปแล้วเสียชีวิตไปแล้วเพิ่นมาบอกว่ามันจะออกตัวนี้
เออเรียกท้ายนั่นรางวัลมันนั่นอยู่สี่เก้าสี่เด้อเอออยู่มันอยู่ใบเดียว
อ่า สี่เก้าสี่ อ่าสี่เก้าสี่พ่อเพิ่นเลยว่า
แล้วหันซื้อ
ตัวนี้ละสี่เก้าสี่แล้วก็ผู้เฒ่าเก่าที่เพิ่นเสียชีวิตไปแล้วอ่าบ่าวเฒ่าก็เลยว่าจะบ่เป็นเก้าศูนย์บอกก็เลยลงไว้ให้นำเนาะพ่อเนาะ
เออลงเก้าศูนย์
เออเอาถ้าว่า พ่อเพิ่นฝันย่ำฝันเมื่อคืนนี่บ่พ่อหรือขึ้นก่อน
ฝันคืนเมื่อวานก็ฝันเมื่อคืนนี่ก็ฝัน
อืม แต่ว่าให้ตั้งแต่ตองวดน่ะบ่ได้บ่ได้ฝันย่ำ
บ่บ่ได้ฝันยังอยู่ซื่อๆอยู่
เพิ่งเพิ่งมาฝันย่ำเมื่อคืนนี่เมื่อคืนเมื่อคืนว่าน
แม่นเฮ็ดจังได๋ก็บ่ฝัน
อืม อืม อืม
ยายฝันว่ามันสมมติเป็นเก้าศูนย์เจ้าบ่แล้ววะ
อ่าเก้าศูนย์พ่อเพิ่นก็ให้ตั้งแต่ตองวดดิ
จักแล้วจักแล้วกันนี่เก้าศูนย์
อ่าจะมีเพิ่มตัวใดก็พ่อ
ฮะ
เพิ่มตัวใด
เพิ่มกับห้าศูนย์ศูนย์ห้าเท่านั้นแหละ
หาศูนย์เท่านั้น
แม่น
หาศูนย์เพราะว่าถ้าพ่อฝันว่าเห็น
คนตายมันเคยเป็นนะนะฝันเห็นเราชุดก้อนมันก็ออกห้าศูนย์
เออ อืมฝันเห็นถ้าพ่อเนี่ย
ฝันเห็นน้องชายหลานแม่น่ะ
อ่า แล้วก็เห็นคือว่าพ่อฝันเห็นพ่อพ่อพ่อ
เห็นเห็นเพราะถ้าพ่อพร้อมถ้าพ่อน่ะก็เป็นหาเป็นศูนย์คือกันแต่ว่าลูกชายซื้อแล้ว
อืม อ่า อ่าเป็นหาศูนย์
เขา ห้าศูนย์ศูนย์หาเขาเอาไว้เลยได้เอาป่ามาส่งมึงหัน
อืม เออเอาท่านผู้ชม พ่อเพิ่นว่าฝันย้ำนี่ละแต่ว่าตั้งแต่ตองวดที่ฝันตองวดแล้วบ่ฝันอีก
บ่ฝันอีกเทื่อ
แล้วก็มาฝันมังมือขึ้น
เมื่อคืนกับมือบ้านนี่คืนบ้านนี่
กับขึ้นมือขึ้นกับมือขึ้นว่าน
แมน
ฝันว่าเห็นน้องไส้หลาแม่
แมน
กับเฒ่าพ่อของพ่อเนี่ย
ถ้าพ่อถ้าพ่อฝันมือบ้านนี่คืนบ้านนี่
เฒ่าพ่อฝันเมื่อวาน
เมื่อคืนนี่ฝันเห็นน้องชายหลานแม่
เอออื
แต่งตัวใส่ชุดมาหา
ม เออ
แล้วมาพิษกันกับโมบ่อนเถียงกัน ทุกเจ้ามาพิษกันอย่างนี้นี่สัน
ขันฝันเห็นเพิ่นเลยจะเป็นเลขออกตัวใดก็พ่อ
มันมันจะเป็นห้าศูนย์
จะเป็นห้าศูนย์
แมน
อืม อืมได้จุดธูปบ่ล่ะพ่อ
ฮะ
ได้จุดธูปบ่
พ่อไม่ได้จุด
อืมบ่ได้จุดอืม
ได้จุดแต่มือนั่นแหละจุดจุหันแล้ว
อืมได้ตัวใดพ่อ
เจ็ดสามเจ็ด
เจ็ดสามเจ็ด
แมน
เลขธูปท่านผู้ชมจุดอยู่ไอ้
ปูผาขาว
ปูปูปลาขาว
มือวันมือวันเพ็ญนั่นแหละพ่อไปจุด
อืม วันวันพระกรคุณบ่พ่อ
วันพระวังหัน
วันพระที่ผ่านมาวันที่สิบสิบสองเนี่ย
แมน
เออพ่อไปจุดอยู่ไอ้ ศาลปูปูปลาขาว
สารปู จะไปมิดมีอะไรแม้เราไปแล้วมาถามข้าวถามข้าวกันเลยจนพ่อไปจม
อ่า อืม
เลยเอ้าคันจะมีตัวนี้นั่นเลขกุญแจรถซื้อไม่น่ะมันมันไอ้แปดเจ็ดสามมันนะ
อืมอันนี้จุดได้เจ็ดสามเจ็ดเลข
โอ้
เจ็ดสามเจ็ดก็เลยซื้อตัวนั้นไว้
ทูบ อ่า
<laughs> เลขกุญแจ
พ่อจะมีเพิ่มให้คือหาศูนย์
แมน
เอาท่านผู้ชม
เพิ่มก็เพิ่มแต่หาศูนย์นั่นแหละ
อ่าพ่อเพิ่นว่าเพิ่มหาศูนย์กับบ่าวเฒ่าจะเขียนเลขทูบให้นำ อันนี้ชุดที่พ่อเพิ่นฝันให้ต้องงวด ฝันว่าผู้เฒ่าที่เสียชีวิตไปแล้ว
เห็นป่ะ
เพิ่มหาศูนย์นะพ่อเนาะ
ศูนย์ศูนย์ห้าห้าเลย
เพิ่มหาศูนย์แล้วก็เลขทูบ
เจ็ดสามเจ็ด
เอาท่านผู้ชมหามัก
แมน นี่เด้
พ่อเพิ่นว่า <coughs> หาศูนย์ศูนย์หา <coughs> เพราะว่าถ้าเห็นผู้ผู้เฒ่าหรือพ่อที่เพิ่นเสียไปแล้วกลับขึ้นมากะ
มันมันเคยเป็นห้าศูนย์นะนะ
ผมว่าเก้าศูนย์ปีแล้วพ่อ นี่แหละท่านผู้ชม
คันเห็นคันเห็นพ่อเฒ่าก็ไม่เฒ่าจังเป็นเก้าศูนย์แต่ว่าเฒ่านี่แล้วเคยเป็นจังสั้น
อืม เคยเป็นหาศูนย์
เคยเป็นห้าศูนย์
อืม เอาท่านผู้ชมที่พ่อเพิ่นให้ต้องวัดสี่เก้าสี่เก้าสี่สี่สี่แล้วก็เก้าศูนย์ โค้งสุดท้ายพ่อเพิ่นว่าเห็นน้องไส้แม่ผู้เพิ่นที่เสียชีวิตไปแล้วกับเฒ่าพ่อกลับขึ้นมานะฝันเห็นย่ำใดมันจะเป็นตัวนี้ห้าศูนย์
ห้าศูนย์
เลขทูบเจ็ดสามเจ็ด
เจ็ดสามเจ็ด
อื
คักปะยังปากกันเบิ่งน้องสาว
อืม อ่า
แม่อีฝรั่งนั่นลงไป
อื
ถ่ายรูปบอก
มโอ้
ห่วย
ใบไม้เต็มนะพอเนาะ
พ่อปวดเป็นเลยเด้มันปิวลงมาอีก จูดพ่อมาเคลียร์จูดไปหมดแล้ว
อืม อืม
เอ้ยขนาดมื้อเช้านี่ได้เนี่ยบังเดือดร้อนอีก
อืม ครับอืม
เมื่อยแล้ว
ฮ้อนเริ่มเริ่มฮ้อนแล้วบ้านเฮาท่านผู้ชมอากาศฮ้อนแล้วเบิ่งนะขนาดช่วงค่ำช่วงบ่ายแดดแดดก็ยังทันได้ยุบอยู่ท่านผู้ชมแดดดีโอ้ฝันย่ำซึ่งสิที่พ่อ
ฮ้อนแล้ว ก่อนยับ
เอาหาได้โชคนำพ่อเพิ่นเอาพ่อบ่ได้มาขอไอ้ไอ้นี่เพิ่นบ่
บ่
อืม
แม่ตะเคียน
อืม
เบิ่งคือยายอยู่นี่ล่ะที่ว่าเรียกรางวัลนั่น
ครับอืม
คนคนขาขาว
ไอ้ที่บอกไอ้ที่พ่อฝันเห็นเป็นผู้เป็นผู้เฒ่าผู้ยิ่ง
แมน เป็นเฒ่าไม่ยิ่งผู้น้อยๆหุ่นบางๆขึ้นกับยายอยู่นี่ล่ะ
เป็นผู้เฒ่าผู้ยิ่ง เออที่ว่ารางวัลไอ้ยูนิรางวัล
ไอ้ไอ้รางวัลนั่นอยู่ในไอ้มันมีใบหนึ่งสี่เก้าสี่เด้อว่าซั่นเด้อ
เออที่
มันอยู่ใบเดียวดอกแล้วว่า
ที่พ่อฝันให้ต้องวัดแล้วเนาะพ่อเนาะ
พอฝันแมน
อืม
เบิ่งเบิ่งคือยายนี่ล่ะ
อื
แต่ว่าบ่ได้เบิ่งกับงอนแล้วกับงอนแล้วสิแป้วตัว
ม อืม อืม
เราหันกับงอนให้เบิ่งอยู่
อืม
อืม
นอนอยู่เปกับหลานสาว
บ่าวเฒ่าถามเนี่ยพ่อถ้าถามว่าพ่อมักมักตัวใดงวดเนี่ย
ฮะ
มักตัวใดงวดเนี่ย
นี่ละ <laughs> ว่ามันสิเน้นตัวนี้อันนี้เอาแล้วนี่
อันใดพ่อ
นี่ฝันเห็นคนตาย
หาศูนย์
อาจารย์อาจารย์
มักหาศูนย์นี่บ่พ่อ
อาจารย์ให้พ่อไปซื้อเด้
พ่อมักหาศูนย์นี่บ่
แม่นอาจารย์ให้พ่อไปซื้อซื้อแล้วฝันเล็กน้อยมาละถือระเบิดมายิงไปไปถือกุดแล้วระเบิดตึ้ม
อืม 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 แต่พ่อมักมักหาศูนย์
ห้าศูนย์ห้าศูนย์ศูนย์ห้า
หาศูนย์ หาศูนย์ศูนย์ห้า
มันคนตายนี่แล้ว
อืม
สองคืนซ้อนแล้วไหม
อืม
ห้ามมันมาตัวนี้
อืม
อืมฝันเห็นคนเสียชีวิตสองคืนซ้อน
สองคืนซ้อนแล้ว
กับเก้าศูนย์
ค่ะ
เก้าศูนย์
หาศูนย์กับเก้าศูนย์
แมน
เอาท่านผู้ชมนะครับเนาะที่พ่อเพิ่นให้ตัวงวดคือสี่เก้าสี่ฝันว่าผู้เฒ่านะเป็นผู้ยิ่งนะครับที่เพิ่นเสียชีวิตไปแล้วนะเพิ่นว่ารางวัลอยู่นี่ละสี่เก้าสี่นะครับลงให้ เอฟ ซี กับเก้าสี่สี่สี่แล้วก็เก้าศูนย์นะโค้งสุดท้ายนี่ละพออ่านว่าหาศูนย์
ราง รางวัลนั่นมันมันมีใบเดียวเด้อสี่เก้าสี่เราบอกจังซี่ยายนั่น
อ่า อืม
ค่ะ
ประมาณตั้งแปดสิบกว่าๆนี่ละ
อ่า
ยายนั่น
เลขทูบเจ็ดสามเจ็ดเอานะครับเป็นหน้าทางท่านผู้ชมนะครับหามาคาได้โชคน้ำพอเพิ่นนะครับหามาคาก็ไปหาหยิบจับลอตเตอรี่ท่านผู้ชมนะครับผมขอบคุณพ่อเมืองลาวนะครับผม
ค่ะขอบคุณค่ะพ่อ
ขอบคุณ เอฟ ซี แฟนคลับทั้งช่องนะครับพอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ
ครับ